ที่ห้องการคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงคำม่วนได้จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการพัฒนาธุรกิจที่เขตเศรษฐกิจพิเศษคำม่วนระหว่างท่านนางดวงตามาศมณีสอนประธานกลุ่มบริษัทเอกชนลาว BM Group Seoul กับนางสาวสุวรรณทิพย์ชัยสำเร็จกรรมการบริหารบริษัทเอกชนไทยกรรมการบริหารบริษัทเอกชนไทย Empire Asia Holding และนายนิพนธ์ถวยโพกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกชนไทย CO2 Innovation โดยมีท่านดร.สมสะอาดอุ่นศรีดารองเจ้าแขวงคำม่วนท่านดาวไหลแก้วดวงดีหัวหน้าคณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงคำม่วนพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมครับทั้งนี้โครงการดังกล่าวในระยะที่ 1 มีระยะเวลาสัมปทาน 50 ปีบนพื้นที่ 40 เฮกตาร์มูลค่าการลงทุนประมาณ 7,000 ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาพื้นที่เป็นเขตการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะโครงการบ้านจัดสรรและวิลล่าปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่โครงการซึ่งหากการดำเนินโครงการประสบความสำเร็จคาดว่าจะสามารถดึงดูดนักลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนที่แขวงคำม่วนรวมทั้งสามารถช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับภาครัฐและสร้างอาชีพให้กับประชาชนในท้องถิ่น ท่านรองเจ้าแขวงคำม่วนให้ข้อมูลครับว่าแขวงคำม่วนตั้งอยู่ในภาคกลางของสปป.ลาวโดยแม้ว่าจะเป็นจุดที่แคบที่สุดของประเทศแต่ก็มีเส้นทางคมนาคมขนส่งเส้นทาง R12 เชื่อมโยงกับอนุภูมิภาคและใช้ระยะเวลาสั้นในการเดินทางไปยังท่าเรือหวุงอ่างจังหวัดหาติงของเวียดนามอีกทั้งยังเป็นแขวงที่มีศักยภาพด้านทรัพยากรธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งผู้บริหารของแขวงพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกและยินดีให้การสนับสนุนธุรกิจที่เข้ามาลงทุนภายในแขวงคำม่วนตามระเบียบกฎหมายของสปป.ลาวทั้งนี้ครับการร่วมทุนของทั้ง3บริษัทในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงคำม่วนจะมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแขวงขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสวรรณเขต